อ่าทีเจหมุน อ่า เราจะดูรอบด้านนะ โอเค โอ้ช้า
สวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับ วันนี้ทีเจมาอยู่ที่ไหน
คาเฟ่เครื่องบินครับ
คาเฟ่เครื่องบินที่นครปฐมนะ เป็นชื่ออะไรนะ Niagara N Garden นะครับ เรามาถึงกันแล้วแต่ว่ายังไม่ลงรถเพราะว่ามันร้อนมากใช่ไหมครับ
สามสิบเก้าองศา
นี่เดี๋ยวพ่อให้ดู นี่ นี่ขนาด
ระวังมือหนีนะครับ
<laughs> ขนาดยื่นมือไปยังไงนี่เลย เจอกันในคาเฟ่เนาะ บาย ไปกันเลย โอ้โห โคตรร้อนนะครับ ไป เดินไปเลย อันนี้เราเข้ามาแล้วนะ ดูบรรยากาศ โคตรดีครับ มีเครื่องบินหลายลำเลย อันนี้ลำใหญ่สุด เจ ไปเข้าร่มก่อน <laughs> TJ ขอเข้าร่มก่อน นี่เข้าร่มเข้าร่มเข้าร่ม อันนี้ปีก
ผมเข้าลงเพลงหน่อย
ครับ อันนี้ปีกเครื่องบินนะ โอ้โห
เครื่องบินไง
นี่เดี๋ยวพ่อถ่ายบรรยากาศก่อน
เราอยู่นี่ เครื่องบินจะตกไหม
<laughs> เครื่องบินมันเป็นเครื่องบินที่ไอ้นี่แล้วครับ ไหนถอดหมวกได้แล้วทีเจ โอ้โห ร้อนไหม ร้อนไหมครับ
รอครับ
เดี๋ยวเราพา
เดี๋ยวเรามาดูข้างในนู่นกันเลย
ข้างในนู่นคืออะไร อ๋อ ข้างในคาเฟ่ใช่ไหมครับ
ครับ
พ่อยังไม่ได้กินข้าวเลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเข้ากันเลย
หิวเหมือนกันครับ
อ้าว เราเข้ามาแล้วนะ เป็นไง เย็นไหม
เห็น
อ่า เข้าไปเลย เดี๋ยวไปนั่งข้างบน
ตอนนี้หิวมาก
นี่นะครับทางขึ้น อ่านว่าอะไร โอเค โอเพอร์แลบเอ้ยเทอร์โอเวอร์แลบ อ่า อันนี้ทางขึ้นนะ เราจะขึ้นไปสู่เครื่องบินกันแล้ว ทีเจ ทีเจพาเพื่อนๆไปด้วยสิเนี่ย นี่ทีเจถ่ายรูปตรงนี้ก่อน ถ่ายรูปตรงนี้ก่อน เออก็ที่หางเครื่องบิน อ่ะเข้าไปเลย ผมจะเข้าไปแล้วนะครับ โอ้ย มันแรงใช่ไหมครับ โอเค
แดงไม่พอ
อ่าทีเจกินอะไรครับ ไหนชี้ดิ เอาอะไร เค้กส้มเหรอ ข้างบนเหรอ โอเค ได้เลย นี่นะ ทีเจอยากกินอันนี้นะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค สวยงามมาก เอ่อเอาเค้กอันนี้ครับ ใช่แล้วก็ signature อันนี้เท่าไหร่นะ
ตัวนิการากัวจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
อ่าเอาอันนี้อันหนึ่ง
นิการากัวหนึ่งนะคะ
ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะออกไปปีกเครื่องบิน อ่ะดูกันหนึ่งสองไปปีกเครื่องบินกันอันนี้มันจะร้อนนิดหนึ่งเราจะออกไปแป๊บเดียวนะนี่นะ <laughs> ทีเจกลัวนิดหนึ่งอ่ะ
กลัว
นี่อ่ะยืนตรงยืนตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ หนึ่งสอง ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่า มันไม่มันไม่ตกมันเยอะเอ้ยมันมันพื้นที่มันเยอะ นี่นะเดี๋ยวพ่ออ่ะยืนล้มๆนั้นก่อนนะ โอเคทีนี้เรามาถ่ายทางนี้กันบ้างเลย ไม่เป็นไรทีเจใส่หมวกครับ เฮ้ยหนาวหนาวหนาวไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยว
นี่
พ่อเดินนิดนึงดิไว้ตรง
อ่าอ่าถ่ายถ่ายก่อนถ่ายก่อน อันนี้ เย้ดิ อ่าขอถ่ายรูปทีเจหน่อยโอเค ป่ะ ทีนี้อันนี้บรรยากาศที่มองจากข้างบนวันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะความจริงอ่ะ เราไปเจอมาร้อนกว่านี้แล้วนี่เราจะถ่ายรูปถ่ายรูปกับกับเครื่องบินอันเล็กเอ้ยเครื่องเครื่องเครื่องบิน อ่าอย่าขยับนะ อ่า เอาแขนนะเอ้ย เยี่ยมไหม อ่าไปทางนี้ไปทางนี้
อ่าจะตก
ไม่ตกไม่ตกครับ ทีเจกลัวนิดหนึ่งอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้ถ่ายรูปกับพ่อมั่ง ถ่ายรูปกับพ่อมั่ง
พอแล้วพ่อ
อ่าถ่ายรูปกับพ่อมั่ง
ช่วยด้วย
นะโอเคครับ อ่าทีเจหมุนอ่าเราจะดูรอบด้านนะ โอเค ขอช้า
กลัวครับ
ๆทีเจกินอะไรครับ เค้กอะไร
เค้กครับเค้กช็อกโกแลต
เค้ก ช็อกโกแลตโอเคเรามามันหล่นนะไปเลยไปนั่งหน้ากัน อันนี้เราจะไปข้างหน้าเครื่องบินกันเลยนะครับ อ่ะไปทางนู้นเลย ของพ่อเป็นอันนี้นิคารากัวนะครับเป็น signature อ่ะอ่ะนั่งตรงนั้นแหละครับนั่งตรงนั้นแหละครับลูก อันนี้ไปหน้าเครื่อง มาหน้าเครื่อง
มาลองชิมกันเลย
อ่ะเอามาลองชิมกันเลยนะ อ่ะพี่เจมาลองชิมกันเลย เป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ
อร่อยเนาะโอเค อันนี้เราเปลี่ยนที่นั่งแล้วนะครับ <laughs> พอดีตรงนู้นมันร้อนมากแต่ตรงนี้มีแอร์ อ่า เย็นสบายนะตรงนี้
ตอนนี้เราอยู่หน้าเครื่องบิน
อ๋อ ใช่
ตรงนี้ก็คือริมสุด
ใช่ครับเดี๋ยวพ่อไปถ่ายตรงนู้น อันนี้บรรยากาศข้างนอกนะแต่ว่ากระจกมันจะฝ้านิดหนึ่ง มีเรือด้วย เครื่องบินสีแดงนะครับ ตรงนี้มีชั้นสองด้วย อ่าตัวนี้ข้างบนมันไม่มีอาหารคาวนะใช่ไหมทีเจก็จะอยากลงไปกินอะไรสเต็กเหรอครับ
สเต็กไก่แฮมเบอร์เกอร์
อ่าถ้างั้นเราลงกันเลยครับ อ่าตอนนี้เราลงไปกินสเต็กกัน ค่อยๆลงนะลูก
บินถึงไหนเครื่องบินไปถึงไหน
ไปปีกเครื่องบินมาแล้ว
บินป่ะได้บินป่ะ
ห้องน้ำอยู่ตรงไหน ทางด้านของอาหารนะครับเมื่อกี้ลืมถ่าย อันนี้ข้าวผัดต้มยำ ยำคะน้ากุ้งสด ปลาช่อนสมุนไพร หมูคลุกฝุ่น อันนี้อะไรไอ้
ต้มยำปลาคัง
ต้มยำปลาคัง
แน่นๆเนื้อแน่นๆยำแซลมอนจ้า
อืม อันนี้ ลาบแซลมอน
ยำแซลมอนจ้า
ส้มตำ อันนี้เป็นปลายหมดไปแล้ว <laughs> อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะแต่ทีเจไม่ได้กินใช่ไหมครับ อันนี้ถือว่า เก้าจุดห้า เต็มสิบนะ
โคตร
อืม
ร้านเต็มร้านเลย
เหรอ ตรงนี้นะครับเราเดินมาโซนน้ำตกทีเจ ทีเจครับ เราเดินมาโซนน้ำตกใช่ไหมที่เราอยู่ตรงข้ามกันใช่ไหมครับ อาทีเจ โอ้โหเย็นไหม <laughs> ร้อนมากเลยใช่ไหมครับนี่มีเครื่องบินสีนี้ด้วย เห็นปะ เครื่องบินเขาเรียกเครื่องบินเจ็ตลูก
มันเล่นยังไงอะคะ
เล่นไม่ได้อันนี้เข้าไปถ่ายรูปได้ครับ เข้าไปถ่ายรูปได้ มันเป็นเป็นลูกข่างลูก
อ่ะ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 ลอรี่ลอรี่
ลูกข่างคุณ เอาหมุนที่หมุนดิ
ผมจะให้ลอรี่ไง หนึ่งสองเออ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  ชอบไหม หนึ่ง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 อ่ะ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 
ทีเจวันนี้เราออกมาแล้วเป็นไงบ้างครับ คาเฟ่เครื่องบินเรา สุดๆไปเลยไหม ทั้งบรรยากาศแต่มันร้อนไปหน่อยเนาะ แต่ว่าเราได้ขึ้นไปเครื่องบินบนปีกเครื่องบินตรงนี้ด้วย นี่บนปีกเครื่องบินตรงนี้อาหารก็อร่อยใช่ไหมครับทีเจ
ครับ
ครับวันนี้ให้กี่คะแนนเอ่ย
พันล้านเต็มพันล้าน
โอ้โหเต็มพันล้านเต็มพันล้านเลยเหรอ โอเคงั้นวันนี้ทีเจต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ครับบ๊ายบาย
บาย